สวัสดีทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ Walk JeeJeeTravel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ภูเก็ตจะพาไปตะลุยร้านเด็ดร้านดังที่เราคัดมาแล้วว่าดีค่ะ จะมีร้านอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ ร้านแรกที่เราจะไปกินกันก็คือร้านโต๊ะแดงบ้านอาจ้อนั่นเอง ร้านนี้ได้มิชลินไกด์3ปีซ้อนในปี 2021 ถึงปี 2023 นะคะ ภายในร้านตกแต่งด้วยโต๊ะสีแดง มีมุมเล็กๆสำหรับทำเครื่องดื่ม แล้วก็มีขนมเค้กวางขายค่ะ ขนมเค้กร้านนี้จะทำเป็นเค้กโฮมเมดนะคะ วัตถุดิบที่ใช้จะเป็น local food ที่หาได้ในจังหวัดภูเก็ตค่ะ เมนูแรกที่เราสั่งมาลองก็จะเป็นน้ำสับปะรดภูเก็ตนะคะ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว กินแล้วสดชื่นดีค่ะ ราคาอาหารร้านนี้ค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าเทียบกับปริมาณที่ได้ แต่ว่ารสชาติถือว่าโอเคเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูต่อไปคือต้มส้มปลารสชาติกลมกล่อมดีค่ะ มีความเปรี้ยวแล้วก็อมหวานของสับปะรด แต่ไม่ได้จัดจ้านในสไตล์แกงใต้นะคะ ในส่วนของเนื้อปลาทางร้านใช้ปลากระพงค่ะ ให้มาประมาณ 4-5 ชิ้น ในราคา 350 บาทค่ะ เมนูต่อไปคือยำยานัดหรือเราเรียกว่าสับปะรดนะคะ จานนี้ 250 บาทใช้วัตถุดิบดีมาก น้ำยำมีรสชาติครบรสค่ะ อร่อยดีค่ะ ส่วนจานนี้เป็นหมูฮ้องโรตีเซตเล็ก ทางร้านเคี่ยวและตุ๋นมาดี อร่อยมากละลายในปากเลยค่ะ สำหรับข้าวที่นี่เขามีบริการให้ฟรีนะคะ ถ้าใครมาตามจำนวนคน 2-4 คนทางร้านก็จะจัดเตรียมให้ตามปริมาณเลยค่ะ ส่วนเมนูสุดท้ายคือไข่เกมกุ้ง ก็คือไข่เจียวค่ะ แล้วก็มีกุ้งที่แบบเด้งๆ เป็นกุ้งฟูๆทอดมาให้เราทานนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ร้านต่อไปคือร้านโรตีแถวน้ำ ร้านนี้เปิดทุกวันตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงเที่ยง เป็นร้านมุสลิมเก่าแก่เปิดมานานกว่า 70 ปี ร้านนี้ได้มิชลินไกด์ 5 ปีซ้อน ตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปี 2023 เลยนะคะทุกคน จุดเด่นของร้านนี้คือเขาจะทำโรตีบนกระทะเหล็กที่วางด้วยเตาถ่านค่ะ เมนูของร้านนี้มีไม่เยอะมากนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาท 20 บาทค่ะ ก็จะเป็นเมนูโรตี แกงเนื้อ แกงไก่ แกงปลา มัสมั่นไก่ มัสมั่นเนื้อ อันนี้คือเป็นเมนูหลักของร้านนะคะ
อันนี้คือใช้เตาถ่านเลยเหรอคะ
เมนูแรกที่เราสั่งมาคือแกงมัสมั่นเนื้อ เนื้อมีความเปื่อยมาก น้ำแกงมีความข้นกำลังดี สำหรับจานนี้เราชอบค่ะ ส่วนจานถัดไปจะเป็นแกงไก่ สั่งมากินคู่กับโรตีไข่ดาว ไก่มีความนุ่ม ราดด้วยน้ำแกงลงไป กินคู่กับไข่ดาวแล้วก็โรตีอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ร้านต่อไปคือร้านเพชรตาปีสุกี้ภูเก็ตค่ะ ร้านนี้ร้านดั้งเดิมอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดมานานกว่า 40 ปี น้ำจิ้มเป็นสูตรกวางตุ้งนะคะ ทางร้านคัดสรรวัตถุดิบดีมาก ตัวน้ำซุปมีความกลมกล่อม เทียบชั้นกับสุกี้ในห้างได้เลยค่ะ แต่ที่สำคัญราคาอาหารร้านนี้ค่ะ จ่ายในราคาย่อมเยาในคุณภาพที่ดี อยากให้เพื่อนๆได้ไปลองกันนะคะ จานนี้เป็นเป็ดย่างหมูกรอบเล็กนะคะ เป็ดมีความนุ่ม หมูกรอบมีความกรอบอร่อยค่ะ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ปิดท้ายด้วยเมนูของหวาน เซตนี้คือบิงชูกะทิบัวลอยค่ะ เซตนี้คุ้มมาก ตัวบิงชูให้มาแบบถ้วยใหญ่ๆ แล้วก็เครื่องเคียงคุณภาพดีมากค่ะ ตัวบัวลอยมีความนุ่มละมุนมากค่ะ หากใครที่แบบว่าร่างกายต้องการความหวานนะคะ สามารถแวะไปเติมที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ เรารับรองว่าเมนูนี้อร่อยละมุนมากค่ะ ร้านต่อไปคือร้านหมี่สะปำคุณยายเจียนนะคะ ร้านนี้ได้รับมิชลินไกด์ตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปี 2022 ค่ะ เป็นร้านเก่าแก่ร้านหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตเลยนะคะ สืบทอดมาเป็นรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันเป็นรุ่นที่ 3 ค่ะทุกคน เมนูแรกที่สั่งมาคือหอยทอดสะปำ เมนูนี้ทางร้านใช้หอยกระติบมาผัดกับคะน้าและถั่วงอก ซึ่งใช้วัตถุดิบดีมากสดมากค่ะ แต่สำหรับตัวแป้งทอดอะค่ะ สำหรับตัวเราเองเราคิดว่ามันแข็งไปนิดนึงค่ะ ส่วนจานนี้คือหมี่สะปำรวมนะคะ ทางร้านใช้วัตถุดิบสดแล้วก็ปรุงมาดีมากสมกับชื่อร้านหมี่สะปำเลยค่ะ สำหรับเมนูถัดไปก็คือจะเป็นซุปกระดูกหมูตุ๋นยาจีน ทางร้านตุ๋นมาจนเปื่อยนะคะ ชามละ 50 บาท ซดน้ำซุปได้คล่องคอเลยค่ะทุกคน ส่วนจานนี้เป็นชุดของทอดรวมค่ะ สามารถสั่งมาทานเล่นได้นะคะทุกคน ภายในร้านยังมีโซนของฝากให้เลือกซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะคะ ของส่วนใหญ่ก็จะเป็นของโลคอลของจังหวัดภูเก็ตค่ะทุกคน ส่วนหน้าร้านจะมีขนมอาโป้งซึ่งทำสดๆใหม่ๆขายอยู่หน้าร้าน สามารถสั่งซื้อกลับบ้านหรือว่าสั่งซื้อมาทานที่โต๊ะได้นะคะ มาถึงร้านสุดท้ายของวอล์กนี้แล้วนะคะ คือร้านโพทอง เป็นร้านข้าวต้มที่คนโลคอลแนะนำนะคะ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับวงเวียนหอนาฬิกา ร้านนี้มีเมนูเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเมนูต้มหรือเมนูตุ๋น สามารถเลือกสั่งกับหน้าร้านได้เลยนะคะ เมนูแรกที่เราสั่งมาคือขาหมูนะคะ รสชาติเป็นซุปเข้มๆ มีความกลมกล่อมดีค่ะ เมนูต่อไปคะน้าหมูกรอบ หมูกรอบทอดมาดีมากค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีส่วนไขมันมากกว่าส่วนเนื้อ แต่ปรุงรสมาดีผัดกับคะน้าได้ดีมาก ถือว่าให้ผ่านนะคะ สำหรับจานนี้เป็นยำผักกาดดองกุนเชียงไข่เค็ม ปรุงรสชาติมาครบรสทานกับข้าวต้มอร่อยเลยค่ะ ร้านนี้ราคาไม่แพงมาก ใครที่มาเที่ยวภูเก็ตแล้วอยากกินข้าวต้มร้อนๆ มีเมนูที่แบบให้เลือกเยอะๆนะคะ แนะนำร้านนี้แวะมาทานได้นะคะทุกคนอร่อยเลยค่ะ สำหรับวอล์กนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ <laughs>